ครับก็เปิดราคากันมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว GoPro เก้า นะครับเห็นได้ข่าวว่า ร้านหลายร้านเนี่ยนะครับโพสต์ไปเลยว่า ตัวกล้องเนี่ยนะครับ ถ้าจะซื้อตอนนี้มีแค่สาขาละตัวสองตัวเท่านั้นเองยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว GoPro เก้า นะครับเดี๋ยวอาจารย์ธิติจะมาสรุปนะครับตัวฟังก์ชันและตัวอะไรต่างๆที่ทางร้านค้าหลายร้านได้โพสต์เอาไว้นะครับก็คือหนึ่งฟังก์ชันที่เรารู้อยู่แล้วก็คือ Front Screen นะครับวิดีโอ โฟร์เค สามสิบ เฟรม per sec นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นถ่ายแบบ Full เอช ดี เนี่ยก็จะได้ที่ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ เฟรม per sec ภาพนิ่ง ยี่สิบ เมกก็ทำให้ภาพนิ่งดูดีขึ้น นะครับมีกันสั่น Hyper Smooth สาม อัปเดตมาจากตัว GoPro แปด จาก Hyper Smooth สอง เป็น สาม Time Warp ก็อัปเดตขึ้นมาจากตัว GoPro แปด นะครับ Super Photo บวก เอช ดี อาร์ ก็คือฟังก์ชันที่ทำให้ตัว GoPro เนี่ยถ่ายภาพนิ่งได้สวยใสแล้วก็ดีขึ้นคล้ายๆกับทำ Photoshop นะครับ หรือไม่ก็เอ่อ Lightroom อะไรประมาณนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็มี Night Lapse Video นะครับสามารถทำ Voice Control ได้ นะครับหน้าจอสองหน้าจอก็หน้าจอหลังก็จะ เล็กก็มาตรฐานนะครับนะครับก็คือที่ สองจุดสองเจ็ด นิ้วแล้วก็หน้าจอหน้าก็คือ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันที่อาจารย์ธิติเคยบอกนะครับก็คือ Hindsight เนี่ยก็คือเวลาที่เราเปิดกล้อง GoPro นะครับไว้แนะนำต้องเปิดนะครับเปิดเสร็จปุ๊บก่อนเราจะยกมาถ่ายเนี่ยนะครับถ้าเป็น ไฟล์วิดีโอเนี่ย นะครับมันก็ทำการแคป ตัววิดีโอล่วงหน้าไว้ สามสิบ วินาทีนะครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็มาตั้งลบได้เผื่อบางทีเราเจอเหตุการณ์กะทันหันเรายกขึ้นมาปุ๊บ ยังไม่ทันที่จะกดถ่ายเลยนะเหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปแล้วนะครับตั้งถ่ายแบบ Schedule Capture ได้ก็คือตั้งเวลาเปิดปิดได้ว่าจะให้ถ่ายตอนไหนปิดตอนไหนนะครับรวมทั้งเป็น duration capture ด้วย มีโหมดเว็บแคมที่บอกไปแล้วนะครับทำให้กล้อง GoPro เหมาะกับการเป็นเว็บแคมมี จี พี เอส นะครับมี Live Stream ก็ไปไลฟ์ได้ นะครับมี RAW Format นะครับก็เอาภาพไปแต่งได้มี Live Bird นะครับมี Folding Finger ก็คือตัวจุดด้านล่างนะครับที่ต่อฐานนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ซื้อเคสอีกต่อไปคือไม่จำเป็นต้องมี housing นะครับต่อกับ ไม้ gimbal ต่อกับขาตั้งก็ได้เลยนะครับรุ่นนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับกันน้ำที่ สิบ เมตรแบตเตอรี่เยอะขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาชดเชยที่จอหน้าดังนั้น จริงๆ GoPro ตัวนี้จะมีฟังก์ชันนะครับที่ปิดจอหน้าได้ด้วยนั่นก็อาจจะช่วยเสริมนะครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าเกิดมันเราซื้อมาเราปิดเราจะซื้อมาทำไมนะครับนั่นก็เป็นจุดที่น่าสนใจโหมด Horizon Leveling ก็ถือว่าดีมากมีอยู่ใน GoPro Max นะครับภาพนิ่งมาก นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัว GoPro เนี่ยนะครับถ้าสังเกตให้ดีนะครับ จุดเด่นเนี่ยเขาจะสามารถเปลี่ยนฝาครอบเลนส์ได้นะครับเมื่อเขาเปลี่ยนฝาครอบเลนส์ง่ายๆนะครับแค่บิดมาเนี่ยนะครับมันมีเมาส์เป็นโลหะเลยดังนั้น การที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนได้เขาอาจจะในอนาคตเขาอาจจะซื้อฟิลเตอร์มาใส่ได้ หรือว่าซื้อเลนส์ครอบเพื่อขยายขีดความสามารถของตัว GoPro นะครับที่เป็น optic แล้วก็กล่องที่ให้มาก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่ากล่องมันจะดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับจริงถ้าทำกล่องเล็กๆ มันก็น่าจะดีกว่านี้นะครับวันนี้ก็เป็นภาพ GoPro ที่มีการ test กันนะครับ ก็เครดิตร้าน Zoom Camera ทีนี้เรามาดูก่อนนะว่าหลังจากที่ตัว GoPro เก้า เปิดตัวไปแล้วเนี่ย GoPro แต่ละตัวเนี่ยมันมีการลดราคากันยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย ตัวนี้เลยนะครับ GoPro เจ็ด นะครับ GoPro เจ็ด เนี่ย ร้านค้าบางร้านเนี่ยก็โพสต์ขายอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อ่านะครับ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ น่าสนใจไหมครับ เพราะว่ามีฟังก์ชันหลายอย่าง อย่างที่อาจารย์ธิติบอกว่าถ้าเราเน้นถ่ายวิดีโออย่างเดียวไม่เน้น เขาเรียกว่า Adventure หรือสมบุกสมบันมาก GoPro เจ็ด ก็รองรับได้นะครับในฟังก์ชันต่างๆ อุปกรณ์ให้มาก็มีตามนี้เลย แต่จะสังเกตว่า GoPro เจ็ด ยังต้องการ Housing อยู่นะครับ เพราะ Housing ที่ใช้เชื่อมต่อกับฐานเนี่ยนะครับ เอ่อเนื่องจาก GoPro เจ็ด ไม่สามารถที่มีตัวบานพับตัวนี้นะครับ ติดอยู่ที่กล้อง ซึ่งจะแตกต่างจาก GoPro แปด GoPro แปด นะครับ ก็ณปัจจุบันเนี่ยก็มีการขายกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็รวมอุปกรณ์นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเหมือนกับ GoPro เจ็ด เมื่อสักครู่เลยนะครับ เป๊ะๆเลย เพียงแต่ว่า GoPro เจ็ด จะมี Housing แต่ GoPro แปด ไม่มีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปเช็คราคา Max GoPro Max นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า GoPro Max เนี่ยเขาจะให้ตัวฝาครอบนะครับ ที่เป็นกระจกไว้ปกป้องตัวเลนส์ เพราะเนื่องจากเลนส์มันโค้งไง เวลาที่เราวางเอาไว้ปุ๊บ เราไปกระแทกปุ๊บ เลนส์โค้ง เวลาเจอรอย scratch นะครับ เวลาถ่ายเราก็จะเห็นรอย scratch ชัดเจน และการเปลี่ยนเลนส์ยากมาก ของอาจารย์ธิติก็เป็นรอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง แล้วก็มีฝาครอบยางสำหรับครอบตัวนี้ แนะนำนะครับ เวลาเราซื้อ เวลาเราใช้ฝาครอบตัวนี้ มันจะเกิดแสง flare เวลาแสงแดดส่องเข้ามา ดังนั้นวิธีการแก้คือลองหา ฝาครอบพลาสติกที่มันแบนๆกว่าเดิมนะครับ เพราะตัวนี้มันจะโค้งมากไปนิดนึง เอาตัวที่มันเข้ารูปกับตัวเลนส์ก็จะช่วยลดแสง flare ได้นะครับ นี่ก็คือตัวข้อมูลนะครับ อัปเดตนะ เช้าวันที่ สิบเจ็ด นะครับ กันยายน หลังจากที่ GoPro เก้า เปิด GoPro แต่ละตัวราคาเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ธิติมีความเชื่อเลยนะครับว่าตัว GoPro แปด GoPro แปด เนี่ยจะลดราคาลงเหลือต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทเร็วๆนี้ ซึ่งอาจารย์ธิติก็รอเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ละกันอัปเดตข้อมูลขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ